ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดของ
ใครมาเป็นแค่
หลวงพ่อนะคะไม่อยากดังนะคะ
จาก ฝาก อยู่นี่จะเป็นมะเร็งหรือเป็นอยู่นี่เนาะคือเขาเจ้าหาย
เข้าไปกราบเพิ่นได้บ่ให้จะได้
ได้
เออ
เจ้าเฮ็ดหยัง
คือ
เขาตั้งหน้าปก
ต่อรองเอาเขาไม่ให้
ไลฟ์สดได้บ่
ได้
เจ้าพานั่นแหละ
เพิ่นว่าจะได้อะที่ไปที่มาว่าจะได้กับบุญธรรม
แต่เขารักษาเอา
หึ
ที่ไปที่มาว่าจะได้
พระอาจารย์เพิ่นก็ให้ทั้งโชคทั้งลาภเป็นไงเพิ่นเคยถูกติดต่อกันมา10งวดก็มีวิชาอันหนึ่งเพราะว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์ท่านนี้นะครับ เพิ่นเพิ่นตายแล้วฟื้นนั่นแหม
ค่ะ โอ้
เพิ่นสลบไปสามมื้อ
นี่เรา รักษานี่ดู
เพิ่
เพิ่นก็
ก่อนว่าทีนี้ว่า
นน่ะนะ
ยังไปบ่ถึงเมืองนรกเพิ่นว่ามีแสงกั้นก่อน
เป็นเป็นยังไงล่ะ เออโทรมาอีกทีนึง
แสงกันแบบใด
จะมีทางสวรรค์เพิ่นจะมาดึงมือเพิ่นไปเพิ่นว่า
ค่ะ
พอดีมันเป็นแสงมากั้นพอดี เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปสวรรค์กับเพิ่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็เลยกลับมาเกิดคือเก่าเพิ่นตายไปสามมื้อ
พระอาจารย์ตายแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้น
โอ้
เพิ่นก็เลยมีเส้นเพิ่นจะเพิ่นมีวิชาในการรักษาโรคมะเร็งเบื้องต้น
อืม
แล้วแต่
ไผสิเชื่อ
ความศรัทธา
อันนี้มันเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเนาะ
ความเชื่อความเชื่อแต่ว่าเพิ่นรักษา นี่บ้านไกลๆเฮาก็คือ เมียนายกตำบลแซงบาดาล
ค่ะ
เมียนายกทองก็รักษาหาย หาย
อย่าฟ้าวไปเอิ้นเพิ่นคักหลายบางเทื่อเราก็ยังแบบว่าย้าน
ไม่ได้ไป เพิ่นก็บอกตามคำเล่าของเพิ่น
เออก็แม่นอยู่
กะมาจากอำเภอสมเด็จผู้หนึ่งกะไม่ได้ไปหาหมออีกเลยจังซี่แหมประมาณนี้แหละ
ค่ะ อืม แต่ว่าเราเล่าให้ฟังก็เพียงแต่ว่าเป็นความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อนะครับ
แล้วก็ คนที่เขารักษาหาย
อะก็นี่ก็บอกตามพระอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟัง
ค่ะ
นี่ก็เว้าตามความจริงที่ได้ยินจากปากพระอาจารย์ก็เว้าก็แค่นี้แหละก็มีสองคนเพิ่นว่าอยู่สมเด็จก็ว่าจะไปพาเพิ่นว่าบ่ต้องพามารักษาก่อน
ที่สองปีมานี่เป็นมาตั้งแต่
บัดนี้ก็บ่ได้ไปหาหมอเลย
เริ่มเป็นที่
แต่ว่าพี่น้องที่
ก็รักษาหายเลย
เริ่มเป็นเริ่ม
ติดตามรับชมรับฟังก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ
ช่วงอายุหกสิบแปด ขึ้นมา
อ่ะพี่น้องค่ะ
หกสิบแปด
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดบุญธรรม
เพิ่นให้เก้าสี่แหมเ
ความ
โอ้
พิ่นเน้นๆเก้าสี่
เขาเลขเก้าอยู่
เขาเลขเก้าแต่ว่าอันนั้น
แต่ว่าก็บ่เข้าเนาะ
แม่น
หกสิบแปด
อืม
แต่ว่าเราขออนุญาตให้เพิ่นถ่ายทำให้อันนั้นได้แม่นบ่
ได้ แต่ว่าบ่ต้องเอาหน้าเพิ่นเด้อเพิ่นบ่อยากดัง
พอมาถึง
ค่ะ คอนเทนต์จะว่าจะไดหลวงพ่อไม่อยากดังบ่
แต่ที่
อืมพระอาจารย์ไม่อยากดัง
เขาต้องการให้เลือดตกยางออก
อ๋อ
ถ้าถ้าเจ็ดสิบเอ็ดนะ ถ้าเจ็ดสิบเอ็ดนี่คือคือไม่ต้องการให้พาเลย ถ้าเจ็ดสิบเอ็ดนี่เจ้าจะได้เลือดตกยางออก
ดีบ่ดีแล้วล่ะนั่นไปนี่ก็ได้จ้าแต่ว่าก็แล้วแต่คันมีอภินิหารก็ให้ให้มัน
เออ อ๋อ
ให้มันนั่นแหมปู่
อ๋อได้
บ่ให้มันแล่นไปเลยหมอเขา
ได้
รอไปแหมบ่
บ่ให้เขาพา
อ๋อได้
ทันได้ผ่าคันสิผ่าก็เป็นปีไปต่อไปจั่งซี้แหมคันว่าอีหลีแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
คุยให้
แม่น <laughs> เออเพราะว่าก็บ่อยากผ่าดอกปีนี้เพราะว่ามันก็เป็นปีบ่ดี
ได้ได้ได้
แล้วแต่ปู่สิเฮ็ดให้
ก็แล้วแต่ปู่สิเฮ็ดก็นั่นล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าหมอนี่ต้องผ่าแต่ว่าเดี๋ยวบ่ได้ปีนี้เนี่ยบ่อยากนั่นปานใด
เขียนชื่อเลยนะ เขียนชื่อลงเลยนะ
ปู่มาเขียนถูก
เอาพัดลมบ่จ้ะพัดลม
เขียนแต่ชื่อแล้วก็อายุ
เอาอยู่
เขียนแต่ชื่อเลย
เอา
เอาอยู่ในก็เขียนดอกเป็นหยัง
เขียนชื่อแล้วก็อายุ
อายุนี่เราสิเอาแบบใดบ่ทันเต็มเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดนั่นแหละ
เอาเจ็ดสิบเอ็ดล่ะมันเข้าปีเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
คุณแม่คุณแม่หนูนั่งนำแหน่ให้เราได้ยิน
อยากมาให้เพิ่นนั่งนำ
โอ๊ยจักล่ะแม่ก็บ่
ได้ ได้ยินแล้วก็เลยอยากมา
เออจ้า
อยู่ที่นี่
จ้า
อยู่ที่นี่เพิ่นก็หายจนไม่ได้ไปทุกวันนี้จนไม่ได้ไปหาหมอแล้ว สองคนคนอยู่สมเด็จนั่นก็หายก็ไม่ได้ไปพา
จ้ะ
อันนั้นก็เป็นเป็นมะเร็งเต้านมคนหนึ่งนั่นแล้วก็
ค่ะ
เมียนายกนี่เพิ่นก็เป็นมะเร็งอะไรมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องคลอด แต่แต่ช่วงที่ก่อนที่จะมาอยู่นี่ก็เพิ่นก็ยังไม่รู้แต่ว่า ก็ยังรู้จักกันแต่ก็ได้รักษาเพิ่นทีนี้เพิ่นก็เลยพอรักษาเพิ่นแล้วเพิ่นหายเพิ่นก็เลยขอให้มาอยู่ที่นี่
อืม
ก็มาอยู่ที่นี่ได้หกปีก็รักษาคนมาเรื่อยนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้คิดอยากมีชื่อเสียงอะไรหรอกอยากรักษาแบบไปแบบเงียบๆไม่ต้องการคลึกครื้น แล้วแต่คนที่มาถึง
ฮัลโหลอันลูกบ่ได้มาไถนาให้แหน่มันน้อยก็มีหนูกับภรรยานี่ล่ะ
เอามา
โยมเดี๋ยวให้เว้ากับมันแหน่
เสนอนลงในนั้นก็ได้เสนอนลง
จะเว้าแล้วเว้านำมันแหน่
อันนี้บ่บ่มีหยังอีกแม่นบ่ปู่
ไม่มีอะไร
มีแต่อันนี้แม่นบ่ก็บอกเด้อว่าบ่รู้จักเด้
รักษารักษาเจ้าให้หายจากโรคเมื่อถ้าคือที่จะ
โอ้ย
คือที่จะให้ค่าย
จ้า
ถ้าเจ้าหายจากโรคพูดแล้วคอย
โอ้ยคันหายก็สิมา
คอยมาหาย คอยมาให้
จ้าโปรดผายโลดตอนใดก็ได้
แต่เล็กที่คอยรักษาคอยอาศัยเล็กนี่รักษาคน
ค่ะนี่ยังค่ะปูอันนั้นของดีบ่
ท้องดี
สาธุเจ้าค่ะเพิ่นเดินทางมาไกลเนาะมีความหวังเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มีความหวังเด้
อาศัยเหล็กรักษาคน
มาแต่น้ำพองขอนแก่นพู้นแหมล่ะ
ยาน คุณแม่มาใส่
มาแต่น้ำพองขอนแก่นพู้น
ป้าดไกลอยู่ได้แม่
มาแต่น้ำพอง
ก็เห็นอันของของอัน
อันหลงทางจะว่าจักเที่ย
อันของอันบุญธรรมนำโชคนี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋
ค่ะแม่
เปิดพ้อมื้อวานมื้อก่อนนี่เดะ
อ
ค่ะ
ว่าแต่เปิดพ้อกันก็เลยเบิ่งไป เอ้า
เลยอยากมาเลยบ่แม่
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าปู่อั่น
ค่ะ
รักษา อ้าว พอดีแม่เพิ่นเป็นมะเร็ง
อืม
ก็เลย โอ้ ยังบ่หยังก็ไปเถาะก็เลยว่าจั่งซี้
ปูเพิ่นมีของดี
ไปให้มันถึงที่สุด
อ่า
ปูปูเพิ่นมีของดีตัว
จั่งว่า อยู่ไกลปานใดก็มีอั่น อั่น
ค่ะ
นั่นสิจ่องจูงมาเนาะ อือ
ค่ะแม่
มีเส้นมีหยังเส้นค้ำ
จ้าแม่
อือ
ดีตัวเพิ่นเห็นคลิปเฮาเพิ่นจังได้มาเนาะ
แม่นก็เป็นบุญเป็นนั่นคักฮ้าย
ค่ะ หนูบ่ได้เอาลงหนูเพิ่งลงนี่แหละ
อือ
ก็ยังบ่ได้ถามพระอาจารย์รายละเอียดเพิ่น
ค่ะ
ขนาดบ่ได้เว้าราย
ถ้า
ครับ
ละเอียดให้กันฟัง
ถ้าจะถามว่ารักษาแบบไหน
ต้องลง
อาศัย
ค่ะเห็นเพิ่น
อาศัยเล็กนี่รักษา
ครับ
แต่นี้ถ้าพูดถึงว่าราคาที่จะเอาเล็กมาเนี่ยมันมันมากพอแต่ว่า คือไม่ได้เอาค่ายเอาอะไรหรอก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ารักษา
นั่นนะครับญาติโยมก็เป็นพะวงอยู่นะครับพระอาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคุณต้นมสกาลตาสุเตปุกุตะปะตุตุตุตะโตปะตุตุตะอุตุมาตุตุมาตุเยติมิตาสุเย សូមមកកម្ចាត់បងអបណាទាំងឡាយឲ្យជាជយៈសក្តីរៃបេមានដល់កម្លាំងអនុភាពពលាកតទេបបរទេមែនបតត្រនិភរងសាទុកតាកបចោវរតនាអងគុណព្រះពុទ្ធเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าเอ๋ยคอยลงมาเรือราเสื้อสมุนเจ้าเอ๋ยคอยลงมาเรือรา อาราชสีมิตัวข้าพระองค์เทวดาและภูมิกันภูมิภูมิแล้วภูมิเยภูมิภูมิเยภูมิภูมิภูมินะโมพุทธายะจักขุพันธังอริยะนะกตุนนะกปังอุปปะทาคุโกจติบีสวาหะทุกันโจโรกันจะกันหะเนหะนะโมพุทธายะโสตุยะจะกตุนะตุนะนะโมพุทธายะมังพุทธังปฏิทิมหาปฏิทิธัมมังปฏิทิมหาปฏิทิสังฆังปฏิทิมหาปฏิทิครูบาอาจารย์ยังปฏิทิมหาปฏิทิมาตาปิตาปฏิทิมหาปฏิทิ มันเป็นที่มันเป็นสูตรที่จะรักษา แล้วมันรักษาเล็กแต่ละยอดเนี่ยราคามันนี่มันไม่ใช่ราคาแค่เพียงบาทสองบาท อันนี้ถ้าเจ้าถ้าเจ้าไม่กินก็คือ ก็แล้วแต่เจ้าในส่วนส่วนนี้
ก็ให้ผู้นี้
ครับ
นะอือืม
กิน
ไอ้พวกพวกรักษาเพิ่น
อันนี้ ถ้าเจ้าเจ็บเจ้าปวดเจ้าก็กินได้ถ้าเป็นเป็นผีฟ้าผีไทยอะไรก็กินได้นะแต่เจ้ากิน
บ่คือ คือฉันก็มีโรคอยู่แต่ว่าฉันบ่ทันได้ไปตรวจหมอน่ะปู่
อ่า ก็ไม่เป็นไร
คือฉันปวด ฉัน ฉันปวดตรงนี้ แล้วก็ท้องฉันนี่ก็เจ็บ
อ๋อ เอาเหอะสาธุ
จ้า จ้า สาธุเออ
นะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำ
ให้ บ่ให้ คือฉันสิรักษาจั่งซี้แหม
อ่า ได้
บ่ได้ติ คือปู่
ได้ไม่เป็นไร
จ้า
ที่ทำไปแล้วนะกินไปเลยก็ได้
ไม่ บ่แม่น คือฉันสิให้ปู่ ฉันสิเฮ็ด
เพิ่นสิเป็นผู้รักษาเพิ่นสิ
ฉันสิเป็นผู้รัก
รักษาแม่ปู่ผู้นี้
ฉันสิว่าไปจ้ะ
เอาละพอละ
คือว่าอย่างอื่นคันรดน้ำมนต์น่ะคือแม่โอเคอยู่แม่นบ่จ้ะคัน
ครับ
อ่า
แต่แม่ก็บ่อยากกินเนาะ
ถ้าถ้ากินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะ
นะมันก็ไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจอยู่
ถือว่า
แต่ว่าเนาะ
อืมเพราะพระพระเองรักษาพระก็ไม่ได้เอาอะไร
ครับ
ความพอใจ
บ่แม่น แม่นบอกปู่ให้เลาเข้าใจ คือ คือแม่นี่สิรักษา
ครับ
อือ แม่สิรักษาของแม่
อืม
แม่ก็
เพราะว่าส่งชื่อยายน้อยเข้าไป
ก็คือ โอ
พระอาจารย์
้
เอาชื่อเธอ
แม่ อาการเป็นแบบใดแม่
แม่นี่เจ็บท้องเจ็บมีเจ็บท้อง
เจ็บท้อง
แล้วก็มีปวดแอว
ครับ ครับ
แล้วก็นำเต้านมนี่คันมันมันสิแล่น
เออ เธอก็เอา
ครับคล้าย
จ้า
ๆ
ชื่อ
ลางมื้อ
จะเป็นโรค
ไป
มันก็สิแทงเดียดเดียดแต่ว่าแม่บ่ทันได้ไปหาหมอ
ครับ
เออ
จ้า คือแม่ก็ในใจแม่ก็ว่าแม่สิมารักษาคือกันมื้อนี้
ครับ คล้าย ๆ จะ
ก็คือกันแหล้วเนาะ
จะไม่มีโรคมะเร็งในเต้านมประมาณนี้อ๋อ
ย้าแม่ก็ย้านแต่ว่าแม่บ่กล้าไปหาหมอจั่งซี้นะ
บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าเป็นแต่ว่าเพิ่
ครับ
เออ
ครับ
นเพิ่นมีอาการ
มีอาการ
มีอาการ
เพิ่นก็
ซื่อๆ
เออ
อยากรักษ
ครับ
จ้า
า
อยากให้ปู่รักษาในใจนี่คือแม่ก็สิว่าก็สิมารักษาคือกัน
คล้ายๆ ครับ
เออ
มาฮอดมาถึงแล้วก็อยาก
มาฮอดมาถึงแล้วจั่งซี้น่ะ
อยากให้เพิ่นนั่นช่วยเทื่อหายเนาะแม่
จ้า อยากให้ปู่ช่วยห่า ห่ามีบุญวาสนามาค้ำกัน
กิน กินไปเถอะแก้วนั่นแหละกินไปเถอะกินแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ค่อยไปดูอาการของเจ้าของ
อ๋อเพิ่
ครับ
ถ้าถ้ามันเป็นยังไงแล้วก็ค่อยค่อยโทรมาอีกทีนึง
นว่าอั่น แม่กินแทน
ครับ
แล้วก็แล้วก็คราวหน้าค่อยว่ากันเออคราวหน้าค่อยแก้วนั่นกินไปนะถ้าถ้าจะต้องการที่จะรักษาเจ้าของ
รักษาปู่ในใจนี่
แก้วนั่นแต่ถ้าโยมแม้ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ในใจนี่
ก็ไม่ต้องทำ
บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะเนาะ
ก็ไม่ต้องทำ
โอ้บ่ได้ว่าหยัง
อืม แล้วถ้าจะมารักษานี่ก็คือ คุณค่าก็คือใช้เหล็กนี่รักษาคน
ครับ มัน มันได้มาจากไหนพระอาจารย์
บ่ต้องบ่ต้องเอาหู
จากวัดพับสระบุรี
ครับอืมแสดงว่าเป็น
บ่ต้องบ่ต้องเอาอัน
ของครูบาอาจารย์มาอีกครั้งหนึ่ง
ของอาจารย์แมว
ครับ
เพิ่นฝากมาให้
ครับ
ให้กินเวลากินไปแล้วก็คอยดูที่อาการของเจ้าของ ถ้าอาการมันเป็นยังไง เที่ยวหน้าค่อยว่ากันถ้าอาการมันดีขึ้นคราวหน้าค่อยว่ากัน
ขาก็ปวดก็ไปบ่ได้
อ่า
นั่งจั่งซี้ก็นั่งโดนบ่ได้
อืม
สวดมนต์ยามมื้อแลงก็สวดบ่ได้
แต่ทุก ทุกท่านที่มารักษากับพระอาจารย์ก็คือ
แบบนี้หมด
ได้ แบบเดียวกันหมด
มันอยู่ที่ว่าของคาถาของแต่ละบทมันจะเป็นคาถารักษาโรคแบบไหนแบบไหนแบบไหน
ครับ ครับ อืม
แต่ก็ใช้อาศัยคาถาเสกใส่เล็ก
ครับ
เสกใส่เล็กที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำข้าว
ครับ
นะ
มันเป็นมันเป็นอันนั้นเนาะมันเป็นเคสของเรียนมานั่นล่ะแต่ว่า
ทีนี้ อืม อืม
ครับ
ก็เลย
แม่ก็รับบ่ได้อ๋อเพิ่นอ๋อครับครับก็บ่เป็นหยังแม่
แม่รับบ่ได้แต่ว่าแม่ผู้นี้รับได้
แม่ พระอาจารย์เมตตา
คืออยาก คือใจนี่ใจนี่
คุณแม่
จ้า
คุณแม่ท่านนั้นหน่อย
จ้า
เพราะว่าเดินทางมาแต่ไกลอะครับ
ได้แล้ว แค่แค่แค่เจ้ากินไปซ้ำนั้นนะมันก็ที่สุดแห่งที่สุดในชีวิตเจ้าแล้ว
สา
ครับ
ธุ
ให้ให้เจ้ากลับไปถึงบ้านให้เจ้าคอยสังเกตดูพรุ่งนี้มะรืนนี้และต่อต่อไปนี้คอยสังเกตดูเจ้าของที่เจ้ากินไปซ้ำนั้นนะมันเหลือเฟือแล้วในชีวิตเจ้านะ
ส
ก็สาธุ
ที่เจ้า
าธุ
ให้ผู้นี้
กินไปซ้ำนั้น
ผู้นี้เซากับก็ส่ำหัวใจนั่นล่ะจ้า
อือฮึ อ่า
ครับ
ให้ให้ให้สังเกตดูที่เจ้าของนั่นแหละ ไม่ไม่ได้โอ้อวดไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เพียงเพียงแต่ว่าซ้ำที่เจ้ากินไปนะให้เจ้ากลับไปบ้านแล้วคอยสังเกตดูที่โรคของเจ้าของ
อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ไปมีหยังเนาะเพิ่นก็สิกินเพิ่นก็สิดีขึ้นแม่นบ่
สังเกตดูที่อาการของเจ้าของให้สังเกตดูร่างกายของเจ้าของ
อ่าเฮามีอันนั้นแม่นบ่ล่ะเฮามี
จ้า
นะสิ่งที่เจ้ากินไปซ้ำนั้นมันก็เหลือเฟือแห่ง
อยู่แล้วแม่นบ่แม่แม่มันเป็นระยะ ลุกลาม
ครับ
ชีวิตแล้ว
บ่
นะ
แม่ตอนนี้เจ็บปวดบ่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บบ่ก่อนมาหาพระอาจารย์ไหมครับ
แม่มันก็เป็นคือกัน
ก็ปวดเด้อ
อ๋อก็
เขาก็ปวด
จ้าก็
ปวดอยู่
นั่นล่ะนี่
ปวดปวดเต้าเต้านมนี่ลางมื้อ
ครับ
เขาเป็นโดนแล้ว
นี่ออกร้อนช่วงนี้ช่วงนี้
ครับ
ทางบ่ทันไปหา
ไม่
มันสิออกร้อน
หมอ
ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นอาการมันเป็นอาการของปกติธรรมดา
มันสิเจ็บเจ็บเออ
เพราะว่าคนทุกคนที่จะไม่ไม่มีอาการเจ็บอาการปวดเลยนะมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
คือนี่มันเป็นมันเป็นเรื่องของปกติธรรมดาเพียงแต่ว่าหากแต่บางทีนี่มันถึงมันถึงโคจรชีวิตที่มันเข้ามาถึง
ครับ
ปราชีวิตสตาชีวิตที่มันโคจรเข้ามาถึงว่าตกปีนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ตกปีนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะ
อืม
ปีนี้เราจะต้องมีโรคปีนี้จะต้องคัดสน ปีนี้จะต้องรำต้องรวยต้องบังต้องมีปีนี้จะต้องดีกับพวงคน ปีนั้นพวงคนจะหันหลังใส่ไม่สนใจแบบนี้
ครับ
มันก็จะเจอกันหมดทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
นะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราไม่ค่อยสังเกตอันนี้
อืม
อย่างเช่นโยมแม่นี่เราเป็นมาหกสิบแปดปีอายุหกสิบแปดปีเราก็เริ่มเราก็เริ่มสุดสุดลงนะหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเข้าสู่เจ็ดสิบเอ็ดนี่เราหมด ถ้าพูดถึงว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดนี่ ถ้าจะดูแบบอีกราดนั่นคือตกชะตาของคนหัวขาดหมดราศีคำ
จ้า แม่นอยู่
ใช่ไหมล่ะหมดราศีคำมาทีนี้เจ้าอยู่แต่กำลังใจมันอยู่ที่การดูแลของเจ้าของอยู่ที่การก้าวเดินของเจ้าของบัดทีนี้นะถ้าเจ้าประมาทเจ้าทำงานทำการ ถ้าเจ้าประมาทเจ้าลมปุ๊บนี่เจ้าหมดโอกาสเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเจ้าต้องรักษาตัวเองว่าจะทำยังไงไม่ให้ล้มทำยังไงไม่ให้เลือดตกยางออกนะ
จ้า
ทำยังไงคือไม่ให้เจ้าของฟุบเนี่ยนะคือรักษาเจ้าของไม่ให้เจ้าของฟุบไม่ให้เจ้าของล้มเป็นแบบนั้นน่ะเป็นอันใช้ได้นะคือปีนี้ทั้งปีเลยปีเจ็ดสิบเอ็ดนี่ยังไงก็อย่าให้ล้มเด็ดขาด แล้วก็อย่าให้เลือดตกยางออกเด็ดขาดนะ
ก็สิพยายาม
นะถ้าถ้าเลือดตกยางออกนี่นี่แหละที่บอกว่าไม่อยากให้พานั่นในปีนี้
บ่อยากให้ผ่าก็บ่ก็ญ้อนบ่อยากผ่านั่นล่ะ
เพราะอย่างนั้นมันตกมันตกเข้าสู่ปีนี้มันเป็นปีที่เลือดตกยางออก
ครับ
จ้ะแม่น
อ๋อ
ยังไงเจ้าจะต้องเลือดตกยางออกนะถึงจะไม่ไม่อะไรอย่างหนึ่งถึงจะไม่อุบัติเหตุโดยเรื่องบังเอิญแต่มัน
ก็ตก
ครับ
แต่มันก็ต้องอุบัติเหตุโดยโดยโดย
ด้วยโรคภัย
โดยโรคภัยของเจ้าของจะต้องได้พาต้องได้เลือดตกยางออก
จ้ะ แม่น
ครับ
ชะตามันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นไปตามนั้น
เมื่อปีหกสิบแปดก็เป็นแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะปีอายุหกสิบแปดของเจ้าของนั้นงุดหงิดลำคาญโมโหชุนเฉียวบันในลูกไม่ทุกไม่ทุกกัน ชุลมุนวุ่นวายในกรอบในครัว
จ้า แม่น
อ่าอันนี้หกสิบแปดใช่ไหมล่ะโรคนี่ก็เริ่มเข้ามาบัดทีนี้โรคเข้ามาเริ่มจับในกายของเพิ่นอย่างหนักขึ้นนั่นก็ปีหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบพอมาสู่เจ็ดสิบเอ็ดนี่ปีนิ่งแล้ว
ปีนี้เลือดตกยางออก
เออใช่แล้ว
อืม
อันนี้จึงบอกว่าอย่าให้พ้าในปี
แม่นอยู่บ่แม่ช่วง68วุ่นวายอีหลีบ่
มันก็วุ่นวายนำครอบบ่แม่นครอบครัวเจ้าของแต่ก็พี่
เออ ครอบครัวเจ้าของ
อ๋อครับ
น้องพี่น้อง
นี่แหละ เออพี่
พี่
ครับครับ
น้องเรื่องทรัพย์เรื่องสินเรื่องการเจ็บนั่นเจ็บนี่การปวดการป่วยยังปีหกสิบแปดพ่วงกันมายาวเลย
น้อง แม่นพี่น้องอั่นมัน อืม มันยุ่งมันบ่มีผู้ดูแลจั่งซี้นะเราก็
เออ พ่วงกันมายาวเลยบัดทีนี้นะพอมามาถึง
โอ๊ยให้ว่า ผ่าซะนี่ผ่าบ่ได้
มาถึงเจ็ดสิบเอ็ดนี่นะเจ็ดสิบเอ็ดนี่ปีหนึ่ง
อืม
ครับ
ปีหนึ่งนะ
ปีนี้คอขาดนี่พอพู้นล่ะ
อืม
เออ
ไปตามเราเบิ่งตามวัฏจักร
บัดทีนี้ปู่ ฉันรักษานำปู่นี่บัดนี้ ฉันจะให้ปู่เบิ่งดวงให้ฉันแหน่คือฉันจะขายที่แหมปู่เฮ็ด
ปีนี้อายุ
ฉันเกิดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้านี่เท่าไหร่
หกสิบเอ็ดหกสิบสอง
ศูนย์ห้าเดือนพฤศจิกาจ้ะ
หก
ศูนย์ห้า
พฤศจิกา
ศูนย์ห้า
จ้ะ
ศูนย์ห้าหกสิบสอง
จ้ะเข้าหกสิบสอง
หกสิบสอง
อย่างหกสิบสองนะครับ
คดีความ เจ้าระวังเรื่องคดีความ เรื่องรับเรื่องของคนอื่นถ้ามันเป็นหกสิบสอง
เกิดศูนย์ห้าไหมปู่เดือนพฤศจิกา
เดี๋ยวเจ้าก็ปวดเอว เดี๋ยวก็ปวดขา เดี๋ยวก็ปวดไหล่ เดี๋ยวก็ปวดคอ เดี๋ยวก็หงุดหงิด เดี๋ยวก็รำคาญ อยู่บ้านไม่สุข ทะเลาะกันคนในบ้าน
อืม
เจอหน้ากันไม่เป็นตะยูออกจากบ้านเป็นตะสุขใจ
จ้ะ
เวลาเข้าไปในบ้านเจ้าไม่เป็นตะยูเลย โรคเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปวดเอว เดี๋ยวก็ปวดขาเดี๋ยวก็มึนเดี๋ยวก็ช้า
นี่ล่ะปู่
นะ เดี๋ยวก็ปวดไหล่ เดี๋ยวก็ปวดแขน เป็นนั่นเป็นนี้ปีนี้เริ่มเป็นมาตั้งแต่ต้นปี
จ้ะ
ปีนี้ถ้าเจ้าคิดที่จะแบบเรื่องขายทีหรือลงลงเรื่องลงทุนเรื่องทำอะไรสักเจ้าหยุดเลยปีนี้หยุดเลยอย่าเพิ่งทำอะไร
บ่ได้ขายปู่ที่
ให้ ให้ให้พ้นปีนี้ไปก่อนนะให้พ้นปีนี้ ถ้าพ้นปีนี้ไปแล้วนี่ คือคือเจ้าก็จะได้
ปู่คือบ่ช่วยลูกแหน่หนี้สินก็หลาย.
นะปู่
หกสิบสองห้าสิบเก้าหกสิบเจ้าก็ดีมาเขามาปีหกสิบสองนี่เจ้าดีไม่ออกเลย เจ้าทำอะไรเจ้าติดขัดหมดเลย
เฮ็ดจั่งใดปู่
ว่าเจ้าติดขัดหมดแต่
ช่วยแก้ช่วยปลดให้แหน่
ที่แน่ๆก็คือ สิ่งที่แก้ได้นั่นก็คือ เจ้าต้องประคองตัวเองให้อยู่ซะก่อน นั่นคือสิ่งที่แก้ได้ ปีนี้ ปีนี้คือ ถ้าแบบว่าเป็นหลักหมื่นขึ้นไปนี่ ไม่อยากให้ทำถ้าเป็นเงินหลักหมื่นขึ้นไปนี่ไม่ไม่ต้องการให้ทำเพราะถ้าทำไปแล้วนี่จากหลักหมื่นเจ้าสิได้หลักพัน
ครับ
จากหลักหมื่นเจ้าสิได้หลักพันปีนี้นะปีนี้ทั้งปีเลยนะแต่ทีนี้สุขภาพเจ้าของเรื่องวุ่นวายเรื่องคดีความเรื่องเสียของเสียของเสียสิ่งที่รักของที่รักที่อยู่ในบ้านนะก็ต้องระวังอีก ปีนี้เขาตั้งปีเลยที่ที่จะต้องสูญเสียในส่วนส่วนนั้น
อดเอาฮอดปีรุ่นก็ดี
นะถ้าเรื่องถ้าเรื่องเรื่องโรคาพยาธิการเจ็บการป่วยนะมันเป็นปกติที่มันจะโคจรเขามาถึง มันไม่ใช่ว่าจะเป็นจะเป็นโดยการบังคับหรือจะเป็นโดยเดียวแล้วแต่ว่าเจ้าเป็นอยู่เจ้าเจ็บเจ้าปวดเจ้าป่วยอยู่คือมันเป็นของธรรมชาติของร่างกายที่มันมันเข้ามาถึงในจุดจุดนี้
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะก้าวมันพ้นไหมนะแต่ถ้าซ้ำที่เจ้ากินไปเมื่อกี้นี้ เจ้าสบายใจได้ แต่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องลงทุน เรื่องลงทุนเรื่องการค้าการขาย เจ้ามีอะไรเจ้าทำนั้นไปก่อนปีนี้นะปีนี้เจ้าอย่าเพิ่งทำอะไร
ขาย
อย่าเพิ่งลงทุนอะไรอย่างอื่น
ที่ทางนี่บ่ได้ขายเลยแม่นบ่ปู่ปีนี้
ปี ปีนี้ขายก็อย่าเพิ่งขายถ้าราคา ถ้าราคาพันหนึ่งเจ้าก็สิได้อยู่ประมาณสามร้อย
อืม ที่
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้
สมมุติว่าที่นานี่สี่สิบเจ็ดไร่นี่ฉันว่าสิขาย ต่ำสุดนี่ไร่ละล้านรึล้านเอ็ดจั่งซี้
อืม
แต่บ่ได้ติปู่
ถ้าถ้าถ้าปีนี้ไม่ประกัน แต่ถ้าปีต่อไปนะไม่แน่ ปีนี้นะก็คือไม่ประกันเลย ปีนี้นะแต่ถ้าปีต่อไปนั่นถ้าถ้าพ้นอายุนี่ปุ๊บนั่นปีต่อไปก็ค่อยตัดสินใจนั่น
ครับ
ถึงเจ้าไม่อยากขายเจ้าก็ได้ขาย ปีต่อไปนั้นมันจะเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้
จะราบรื่นบ่พระอาจารย์
อ่ามันก็จะราบรื่นไปกว่านี้ ปีนี้เจ้าคือเจ้าอยู่นิ่งๆเอาไว้ซะก่อน แล้วถ้าคนอื่นเขาอยากได้นะเขาก็จะร้อนเอง ถ้าเขาอยากได้เขาก็จะร้อนเองแค่เพียงแต่ว่าไม่ไม่กี่เดือนมันก็จะสิ้นปีแล้ว สิ้นปีหกสิบเจ็ดนี่ เข้าสู่ปีหกสิบแปดเมื่อนั่นแหละนะมันก็จะเริ่มดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้ายังไงก็คือหาทางที่จะ ที่จะนุ่นเจ้าของเอาไว้ก่อนนะนะ
พยุงเจ้าของไว้
ครับ
อ่าพยุงเจ้าของนุ่นเจ้าของเอาไว้ก่อนปีนี้นะให้เจ้าฟังว่าราคาหนึ่งพันถ้าเจ้าร้อนมากๆ มันเหลืออยู่แค่เพียงสามร้อย
ครับ
แล้วก็ตก
ปีนี้นะปีนี้ทั้งปีเลย
พระอาจารย์
อ่า
จะบ่มีหยังช่วยเบื้องต้นแหน่บ่ครับ
ไม่อันนี้อันนี้พูดถึงว่าจะช่วยนะก็คือบอกตามตรงนี่แหละ ก็คือช่วยไม่ได้แต่ที่พูดอยู่นี่ก็กำลังจะช่วยล่ะนี่นะ
ครับ เอาสามตัวสองตัวเนี่ยครับ
อ่าโอ้ยแล้วเลยละบัดนี้นะ แต่งวดงวดบางใดเนี่ยฮอดได้ลงโพดไว้ในโทรศัพท์นะศูนย์หกศูนย์เจ็ดตัวนี้ลงกลับไปนะ
ครับ ครับ
เอาศูนย์หกศูนย์เจ็ดมันก็เข้าตัว
อืม
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแต่มัน
ศูนย์หก
มันก็เข้าแต่พระ
แต่
พระอาจารย์ให้ตอน
อาจารย์
มัน
ใดเนาะบาดนี้
เอาก็บอกกับเจ้าอยู่ก็นั่งคุยกับเจ้าอยู่เจ้าก็ยังถามไปทางอื่นเสยอยู่
สองหก
อันนั้น
เออ
เจ้า
ก็บอกว่าตุ๊กแก
มีแต่
อยู่
มันร้องหกครั้งก็
สองหกเอียงแน่
สองหก
ว่ามันศูนย์หกมันศูนย์หกอย่างนั้น
ล่ะเออ เออ
สองหก
เออปู่ได้ว่าอยู่
สองเก้า
นั่น
เออปู่ได้ว่าอยู่
บุญห้ามผัดมาบ่เข้า
ผมต้องลุยบุญแท้
ก็ว่า
แท้ๆ
อันอัน
ตุ๊กแกตุ๊กแก
หยัง
ตุ๊กแกตุ๊กแกมันฮ้องอะน่ะปู่ได้ว่าอยู่
มันร้องหกครั้งก็ยังว่าศูนย์หกศูนย์หกอยู่
ศูนย์หกศูนย์หกอืม
แมนแต่ว่าพระอาจารย์มันบอกอยู่ตุ๊กแกร้องหกครั้งศูนย์หก
เอ
คุณน่ะ
อแม่นอยู่
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ได้ลงหอดโพดไป
เดี๋ยวอืม
ป๊าดพระ
พุ่นนะ
ได้ได้ว่า
อาจารย์เห็นโพด
ผมต้องลุยบุญถึงพระอาจารย์
บ่แม่นนึกว่ามันปู่เว้าเรื่องที่ผ่านมา
ครับ ผมก็เข้าใจว่า
ฟังอยู่ เออ
พระ
นี่แหละ
ปู่ก็เว้าว่า
อาจารย์ว่า
เพราะเวลาคนคนที่มาถามนี่
ศูนย์หกศูนย์หกอืม
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะคนที่มาถามเพราะเราพูดอยู่น้ำเลขมับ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 
ครับ
สไตล์เดียวกัน
ค่ะ
ครับ
เออ
งวดนี้อาจารย์อาจารย์ซื้อตัวไหน
บ่รู้เรื่อง
เออ
ไอ้เจ้าของก็นึกด่าอยู่ในใจเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
ค่ะ
ด่าสมบัติว่าว่าสันนะขนาดบอกเลขอยู่เออตัวไหนก็ตัวนั้นเนี่ยเอ้าเออนี่นะ
แม่นแม่นแม่น นึกฉันนึกว่ามันปู่เว้าเรื่อง
แสดงว่าบ่
เลย
อันเก่าๆเออ
มีบุญบ่มีดวงนะคะ
อ่า
ครับ
อืม
คุยไปคุยมาเพิ่นละวนมาถามเจ้าของซื้อว่าทีนี้
บัดนี้เพิ่นเอาแต่ตัวที่ปู่เว้าเอาแต่เป็น
เออ
ครับ
ตัวเลขเด้บัดนี้
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นวน
อ๋อได้ยินแต่ว่า
อืม
มาว่าละ
เพิ่นให้บ่ถูกว่าซั่น
ตัวไหนวะทีนี้
เออ
ขนาดบอกว่าน่ะ เดินไปเดินมาอยู่กับนิ้วมือเดี๋ยวนิ้วมือมันจะกระตุกกระตุกคือตกแกนั่นแหละมันร้องหกครั้ง
เออ เออ
มันร้องหกครั้งมันก็เป็นศูนย์พูดจบปุ๊บเพิ่นถามว่า
ถามมาใหม่อีก
เอาตัวไหนละงวดนี้เอ้า
แม่นในคลิป
โอ้เดี๋ยวความ
โอ
ก็มีเบิ่งโลด
นี่ละดวง
้
เบาปัญญาของผมพระอาจารย์
ดวง ดวงที่ไม่ได้ ดวงที่
ครับ
ดวงไม่ดีไม่มี
ไม่ได้วันนี้
ครับ
ดวงเฮ็ดจั่งใดสิมีดวงพระอาจารย์
เออเดี๋ยวไม่มีดวง
งวดนี้บ่ทันได้มีติปู่
เบิ่งเบิ่งดวงก่อนได้อยู่บ่ค่ะพระอาจารย์
โปรดท้ายนะปู่
อยากเบิ่งดวงนำพระอาจารย์เด้
เข้ามาเบิ่ง
ฮะ
ตบหัวนะพระอาจารย์ปึกแท้
เนาะ
ปกตินะมันมัน
เบิ่งบ่ปู่
ครับ
อ่าแต่เก่านี่ถ้าวันเลขออกนะคนกับคำม่วงคนโรงเรียนกับเจ้าก็จะมา
ค่ะ
พอมาแล้วนี่ก็คือถ้าไม่ได้อะไรก็เจ้าก็มามาชวนมาชวนนั่งพูดนี่แหละ พูดไปพูดมากกับเจ้าก็ได้เวลาแล้วเขาก็กลับ
ครับ
เขาก็กลับแล้วซุมอยู่ในอำเภอในโรงพยาบาลนะเขากลับไปแล้วเขาก็ไปซื้อ
อืม
ครับ
เขาจับใจความได้แม่นบ่ค่ะ
อ่า เขาพอเขาซื้อมาแล้วมันก็ได้
ครับ โอ้คนเอาสมมติมาจดไว้บ่ครับ
อ่า อันนี้ไม่แล้วเขามานั่งคุยนี่แหละ
ครับ
มานั่งคุยแล้วพอได้เวลาแล้วเออเอาฝากันเมื่อแบบนี้เออแล้วเขาก็กลับไปเขาได้แล้วเลขแต่เขาไม่ถามเขาไม่หันกลับมาถามเนี่ย
โอ้ย ผมเฮ็ดจั่งใดน้อผมสิจับใจความ
เขาไม่หันหัน
ว่า
ได้ผมก็ปึกเนาะ
จำได้ เพราะว่าอันปู่เว้า
หันหัน
ครับ
ให้ฟังว่าตุ๊กแกมันฮ้องหกเทื่อ
หก ครับ
เออ
อืม
เลาก็ว่าหกศูนย์เลาก็ว่าอยู่
หกศูนย์
เพิ่นเว้าพร้อมแม่นบ่
ผู้นี้เข้าใจว่า
ทั้งไก่กินนกทั้งนกกินไก่
ว่าปู่นี่ เว้าเออเทิงไก่กินนกนกกินไก่อิหยังอันเก้าศูนย์ก็
ป๊าด
ครับ
ระวังเป็นหกศูนย์เด้อเลาก็เว้าเออ
มี มีมาหมด งวดงวดนี้น้ำโยมแม่นะโยมแม่ไม่รักษาเนาะไม่กินเราก็ไม่เป็นไร
ครับ
จ้า
โยมแม่ไม่รักษา
ไอ้ผู้นี้ก็
อ่าแต่ผู้นี้เพิ่นน่ะกินเนาะ
ลูกซ้ำลูกกันละให้เขา
จ้า
เอ่อผู้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ด
ดีไปก็ดูแล
ครับ
ผู้ผู้หนึ่งหกสิบสองเนาะ
นะ
จ้า
เออผู้หนึ่งหกสิบสองผู้หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ด
ผู้หนึ่งหกสิบสองผู้หนึ่งเจ็ดสิบเอ็ด
เออ
เอา
โอ้ อายุน้อย
เท่านั้นละ
ก็บ่แน่ดอก
ครับอายุเด้อครับเด้อ
เสี่ยงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาปากกามาจดก่อนผม
อายุเพิ่นซะเนาะ
อ่า
แห้งความจำสั่นอยู่
ปากกามาจดเด้อ
หกสิบสองบ่ได้เจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
ปู่
อายุอายุของโยมแม่น่ะแท้ที่จริงอะปีนี้นะเอาเจ้าของ ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นหลาน ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติ ทุกคนต่างหลายหลายคนที่เขาต่างหันหันหลังใส่
อืม
ถึงถึงถึงเขาจะอยากดูแต่เขาก็ก็ดูแบบไม่เต็มใจ
อ๋อ
ปีนี้นะทั้งปีเลย
ปีนี้ติปู่อีพอดี
อ่าปีนี้ก็คือลูกหลาน เพราะฉะนั้นคือเจ้าของนั่นต้องเอาเจ้าของเอาไว้ก่อน เคยทำงานหนักก็เบาลงมา
ค่ะ
เอาสุขภาพของเจ้าของเสียก่อน
อืม
อันนี้ถ้าเจ้าของป่วยปุ๊บนี่ สิ่งที่หนักมาทีหลังนั้น ไม่มีใครพยุงเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเจ้าของต้องเอาเจ้าของเอาไว้ก่อนปีนี้ ทั้งปีถ้าเจ้าถ้าผ่านพ้นปีหกสิบสองนี้เจ้าอายุหกสิบสามได้ เจ้าคิดที่จะทำอะไรเจ้าลงมือได้เลยจากเดือนมกราบัดนี้นะอันนี้เพิ่นก็จะถามพระว่ามีทางแก้ไหมมีทางแก้ไหมพระก็กำลังบอกแนวทางแก้อยู่นะกำลังบอกแนวทางแก้คือพูดนั่งพูดนั่งบอกแนวทางที่แก้อยู่นี่แหละนั่นก็คือทางที่แก้นะถึงถึงเจ้าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าเคย
เหลือเหลืออยู่เจ็ดเดือนนี่แม่
เจ้าเคยได้กำไร แต่พอตกมาปีนี้เจ้าไม่ได้เจ้าก็อย่าเพิ่งใจฟ้อนะอย่าเพิ่ง。